ดู เอ เอฟ ซีซั่นไหนก็เมาได้ไม่มันเท่าซีซั่นนี้ พร้อมเพิ่มดีกรีความสนุกให้ทะลุจอด้วยแอป TV Society แอปพลิเคชันใหม่ล่าสุดจาก TrueLife ทำให้แฟนๆ นักล่าฝัน สามารถติดตาม Follow รับรู้ทุกโมเมนต์ ทั้งดราม่าฮามันซึ้งๆ ของนักล่าฝันวีโปรดอย่างใกล้ชิด หรือร่วมพูดคุยกับเพื่อนๆ แฟนคลับใน Board ส่วนตัว TVSociety App ยังให้แฟนๆ ดูทีวีไป แคปภาพไป เก็บเกี่ยวทุกอารมณ์ ดึงออกมาเมาส์กรี๊ดฟินกันณบัดนั้น เพียงกดไอคอน Cap TV ตลอดการถ่ายทอดสด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของ เอ เอฟ แค่เลือกโมเมนต์ภาพที่ถูกใจและแต่งภาพด้วยสติกเกอร์สนุกๆ เสร็จแล้ว Share ไปยังเพื่อนๆ ใน Facebook ได้ทันที TVSociety App เปิดให้ดาวน์โหลดวันเข้าบ้าน ยี่สิบสาม มิถุนายนนี้
ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่เป็นคนชอบเล่นพวกโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆนะคะซันนี่บอกเลยมีแอปพลิเคชันหนึ่งนะคะ TVSociety นะคะที่สำคัญมากนะคะ สามารถแคปชั่นเวลาน้องๆร้องเพลงกำลังอ้าปากหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะแคปชั่นแล้วเอาไป Share ได้ คุณจะลง ไอ จี จะลง Facebook จะลงอะไรก็แล้วแต่เอาไปทำเต็มที่เลยค่ะ
สำหรับตอนนี้นะคะ TrueAF10 ของเรานะคะ ก็มีแอปพลิเคชันใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ให้พวกเราได้ติดตามกัน ชื่อแอปพลิเคชันว่า TV Society ค่ะสำหรับแอปพลิเคชันนี้นะคะ ก็เป็นแอปพลิเคชันที่ใช้ capture รูปภาพของพวกเราเอามาแบบแต่งเติมอะไรได้ใช่
แชร์ลง สามารถ Share ลงโซเชียลเน็ตเวิร์กได้ทันทีเลยครับ
ใช่ แบบว่ารักใครเชียร์ใครก็สามารถแคปรูปแล้วก็แบบเออแต่งได้ฉันเชียร์วีนี้นะอะไรอย่างนี้อ่า
แชร์ลง
ทำรูปน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยได้หมดครับผมใช่
Share ลง ใช่ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญก็จะมีภาพพวกเราทุกอิริยาบถเลยทีเดียว
ใช่ ค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามแอปพลิเคชันนี้ด้วยนะคะ TVSociety ค่ะ